เมื่อเวลา 19 นาฬิกา วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง นายอมรกุศล ทนายความของใบเตยสุธีวัน อดีตนักร้องนักแสดงชื่อดัง จำเลยที่ 3 คดีแชร์ Forex 3D เดินทางเข้ารับตัวใบเตยกลับบ้าน ภายหลังศาลอาญาอนุมัติให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยวางหลักทรัพย์เป็นเงินสด 5 ล้าน แต่มีเงื่อนไขให้ใส่กำไล EM และห้ามออกนอกประเทศ พร้อมมารายงานตัวกับศาลตามที่กำหนด นายอมรกล่าวว่า ตอนนี้ตนมาดูแลเรื่องการรับตัวออก ซึ่งขั้นตอนการปล่อยตัวต้องรอเจ้าหน้าที่นำหมายปล่อยมาพร้อมกับผู้ต้องขัง ก่อนทำเรื่องปล่อยตัวออกจากเรือนจำ ซึ่งหลังฟังคำสั่งศาลตนไม่ได้พูดคุยอะไรกับใบเตย เพียงแต่เห็นเจ้าตัวที่แสดงอาการดีใจ ก่อนไปพูดคุยกับเพื่อนและครอบครัว ส่วนเรื่องน้องเวทมนต์ก็เป็นเรื่องปกติที่คนเป็นแม่จะห่วงหาและคิดถึงลูกของเขา นายอมรกล่าวอีกว่าสำหรับคดีของดีเจแมนต้องปรึกษาครอบครัวอีกรอบว่า จะทำเรื่องยื่นขอประกันตัวเมื่อใด คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ โดยครั้งนี้ตนได้เขียนคำร้องและตอบข้อสงสัย เพื่อให้เหตุผลกับศาลในการยื่นขอประกันตัว แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่ได้ส่งเอกสารหลักฐาน และมีการเลื่อนนัดฟังคำตัดสิน จึงทำให้ไม่สามารถประกันตัว เพราะคดีนี้มีมูลค่าความเสียหายสูง มองว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์ลูกความตนได้สร้างตราบาปให้กับพวกเขา ยอมรับว่าตนก็สู้จนสุด ใช้เวลามาหลายเดือนเช่นกัน ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า เมื่อเวลา 19:50 นาทีนางสาวสุธีวันหรือใบเตย ได้นั่งรถเบนซ์สีขาว ป้ายแดง ออกจากทัณฑสถานหญิงกลาง โดยใบเตยนั่งตรงกลาง สวมเดรสสีชมพูลายดอกไม้สดใส แต่ใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งใบเตยมีรูปร่างผอมมาก และปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน